สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผมตอนนี้นะครับดอลลาร์อยู่ที่บ้านน้องมดมัด ชาแนลพี่น้องนะครับมารวมพิธีนะครับยกเสาเอกเสาโทเฮียนใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับตอนนี้ก็พากันรอกำหนดการอยู่นะครับเวลาเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศที่เพิ่นกำลังสิเริ่มทำพิธีนะครับตอนนี้รอกำหนดการอยู่นะครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันก็มีตัวเลขแนวทางนะครับมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับเป็นตัวเลขแนวทางจากเจ๊แดงนะครับแต่เจ๊แดงยังทันได้บอกพี่น้องว่าเป็นเลขมาจากไสนะครับเพิ่นว่าบ่แม่นโตที่ดอลลาร์พาเพิ่นไปอำเภอเด้อพี่น้องนะครับผมรอติดตามรับชมกันตอนนี้นะครับเพิ่นบอกว่าถ่ายทำบรรยากาศนะครับยกเสาเอกเสาโทบ้านน้องมดก่อนนะครับถ่ายทำเสร็จจังมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเลือกลอตเตอรี่ให้เบิ่งนะครับนี่ครับตอนนี้ก็รออ่าถึงเวลากำหนดการถึงเวลาตอนไหนก็สิยกตอนนั้นพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าสำนักใดนะครับที่ดอลลาร์ลงไปแล้วคันผู้ใดยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมนะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมกันได้เด้อพี่น้องนะครับ อ๋อนี่น่าสิใกล้ถึงกำหนดการแล้วพี่น้องเพิ่นเตรียมตัวกันแล้ว มีหลายสำนักนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับคันไผยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้พี่น้องนะครับสำหรับตัวเลขสายด่วนนะครับเดี๋ยวดอลลาร์สิตามให้มื้ออื่นนะครับรอติดตามรับชมกันพี่น้องตอนเช้าของมื้อเลขออกนะครับสายด่วนเม็ดเดียว ผ่านมาสองงวดแล้วพี่น้องนะครับหลุดมาสองงวดแล้วนะครับแต่ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางกันคือเก่าพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ประเพณีทางบ้านเฮาเพิ่นก็สิมีการยกเสาเอกเสาโทนะครับก่อนเฮ็ดเรือนพี่น้องครับเวลากำหนดการเพิ่นก็สิไปเบิ่งนะครับให้ปู่หาฤกษ์หายามให้นะครับผมนี่ครับเริ่มยกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ดอลลาร์ก็มาจับสายสิญจน์ซอยเพิ่น <laughs> นะครับผมบ่ได้ไปยกเสาเดี๋ยวสิยกเสาอื่นนะครับเสานี้ก็มีคนยกหลายแล้วดอลลาร์เลยมาจับสายสิญจน์ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมหลังจากยกเสาเอกเสาโทแล้วพี่น้องนะครับเจ๊แดงเพิ่นเลือกลอตเตอรี่นะครับนี่ครับผม บ่ฮู้ว่าตัวใดเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งไปนำกันนะครับ
บ่ครับ อันนี้ผม เบิ่งว่าข้อความมันคือบ่เข้า
ว่าลอตเตอรี่ที่เจ๊แดงเลือกเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วเพิ่นได้มาจากไส นะครับนี่ครับเลือกตั้งหลายใบแล้วพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิเบิ่งไปนำกัน
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง
มันเป็นช่วงครับ
เป็นจั่งใดน้อตัวใดน้อบัดทีนี้
บ่
นะครับ
รุ่นสะสมทรัพย์ตัวนี้ เก็บไว้เรื่อยๆ แปดสิบห้าแกน
ศูนย์หนึ่งบ่เอาบ่นี่เจ๊
ครับ
แปดสิบห้าเราสิซอยครึ่งนึงอ่ะซอยครึ่งอ่ะซอยอันลูกหลาน
อ๋อ
ศูนย์สี่บ่มี เหลือศูนย์สามศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
เราสิแจก
เอาเจ๊แดงคือมาแปลกถึงวันนี้ครับหนึ่งศูนย์ไหม
อ่า
เลขมาใหม่
ซื้อไปซื้อละ
บ่ครับ
บ่อันเพิ่นเพิ่นซื้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยกกันเจ็ดเป็น
เลขมาใหม่
อ๋อ
หนึ่งเลยน่ะ
อ๋อ นี่บ่
นี่ละ
การเลขมาใหม่นี่แหล้วหนึ่งศูนย์เนี่ย
เลขมาใหม่บ่
สองสามคือว่าเลขถูกเลข
เลขมาใหม่หนึ่งศูนย์
เลขธูป
วางไหน
ข้างบนไม่เป็นข้างบนสองสามก็
บ่
วางไหนเหมา
ข้างล่าง
ถ้าถ้าหาศูนย์ยังเก็บไว้ดูนะ ถ้ายังเด้ ถ้าบ่ยังบ่
สี่สองเลขรหัสศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์
บ่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามือสุดมืออื่นน่ะถ้ามันบ่เบิดนั่นยังค่อย
เลขมาใหม่
นี่เก้า
ใส่
เอามา
ศูนย์นี่
ละเก้าศูนย์
นะครับมื้อนี้มางานยก
ซอย
เสาเอกนะครับบ้านมดชาแนลนะครับ
อันเดียว
หนึ่งสองสามสี่
แต่เจ๊แดงก็มาเหมาลอตเตอรี่พี่น้อง
เลขถูกจุดได้ตัวใดก่อน
นี่ครับ หนึ่งศูนย์
แปด
หวยบ่มีที่มา
ครับ
หนึ่งศูนย์
ครับ ฟังชัดๆเด้อพี่น้อง
กับศูนย์เก้า กับตัวนี้หวยไม่มีที่มา
ครับผมบ่ได้บอกไสบอกช่องดอลลาร์ช่องเดียวเท่านั้น
บ่ได้บอกเบิดคันอยากได้เบิดให้ไปเบิ่งช่องเจ๊แดงเท่านั้น
ครับอาครับผม
แม่นเบิ่งช่องเจ๊แดง
เข้าไปชมในช่องเจ๊แดงได้พี่น้อง
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งศูนย์
ครับ อันนี้เจ๊แดงให้มาสาม
ตัวนี้พระหัตถ์
มันมีมันมีอยู่ห้าตัวฮะ
คู่สามชุดเท่านั้น
เจ๊
ฮะ
ตกกันพระหัตถ์บ่แม่นบ่นี่
บ่รู้คือกันแม่น
นี่สี่สองนี่
เลขไม่มีที่มาพี่น้องมาแล้วครับผม ถ้าอยากเบิ่งคลิปเต็มนะครับ ในช่องเจ๊แดงเด้อพี่น้อง
อันนี้สามสามตัวหนึ่งสองสามยังอีกอยู่สามตัวยังอีกอยู่
มีจังหมดจักคู่ครับผม
ยังอีกอยู่สองคู่ที่บ่ทันบอกนะ
อ๋อ ครับผม
หนึ่งตัวสองตัวสามตัว
ครับ
ยังอีกอยู่สองมั้ง
สองคู่ยังทันได้มีอยู่ในนี้
แม่น
ครับ
หนึ่งสองแม่นยังอีกมันมีห้าตัวทั้งหมด
มีห้าคู่นะครับผม
มีห้าตัวนี่ตัวเด่นมัน
ครับ
เก้าศูนย์กับหนึ่งเจ็ดตัวเด่น
ครับ เก้าศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ด ตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งพี่น้อง
ไปเบิ่งช่องเจ๊แดงเอาทั้งหมดเท่าใดก่อน
แปดใบ
นะครับผม
โอเค
เอานะครับ พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ผมมักบ่มักตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลังจากที่เจ๊แดงเหมาลอตเตอรี่แล้วหมดชาแนลเหมายกแผงพี่น้อง
อย่าเผาเขามา
เหมายกแผง
ไปนั่งอยู่พุ่น
แผงแจกนะครับ
ครับแจกเลยวันนี้
แจกทุกคนคนละใบนะครับผมเอาเข้าแถวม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 า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจกโชคแจกโชค
ไม่นั่งหมดเลย
เอา บุญไผบุญมันเด้อใจหลักคือบ่มาทางนี้แน่สี่เก้าแน่หกเก้า
แจกโชคแจกโชคมามา
นี่ครับมาทางผีแน่มาทางผีแน่แอดมินแน่โอเค
ได้ตัวได้ล่ะ
โอ้เจ็ดห้า
โอ้เจ็ดเจ็ดห้างามเลยนี่
งามแล้วเนาะ
ศูนย์เจ็ดห้านี่
นี่ครับดอลลาร์ได้นี่ครับพี่น้อง
ศูนย์เจ็ดห้าโอ้งามเลยนี่
นี่ครับผม
อย่าเต้า
ครับเลือกว่าได้นะครับ
ได้ศูนย์ศูนย์
ผู้ใดขั้นใดมาเอา
แจกลอตเตอรี่นะครับผม
นี่ครับ
ไปเด้อครับท่านผู้ชม
เออเนี่ยวันนี้
อ๋อนะครับพี่น้องนี่ครับยกเรียบร้อยแล้วหมดชาแนลเจเหมาลอตเตอรี่แจกคุณแม่เหมือนเลยป่ะคุณแม่
อันแอดมินหมดเพิ่น
ปิดการขาย
ปิดตลาดค่ะ ขอบคุณหลายๆลูกหลานอุดหนุนค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ปิดการขายเรียบร้อย
เพิ่นเมาอันแจกผู้เพิ่นมาขึ้นอันยกเฮียน
ครับผมหลังจากเจ๊แดงเหมาไปแล้วรอบนึง
เจ้าแดงกับเมาเนาะ
ครับ
บอกแล้วว่าคันให้ใบละแปดสิบมาสิอันนี้ยังว่าอยู่ยังว่าให้ใบละเก้าสิบห้าอยู่เลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ขายแปด แปดสิบเอ็ดไหมมันบ่ <laughs> อ๋ออ๋อนะครับ
เบิ่งไง ขายขายขายเบิ้ลละถิ่มเลยแล้วเครื่องทำมาหากิน
<laughs> เริ่มหอดเครื่องทำมาหากินวันนี้อ่านะครับผมครับหลังจากที่เจ๊แดงเหมาลอตเตอรี่แล้วพี่น้องนะครับเหมาโตที่เจ๊แดงได้มากก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับเหมาแล้วน้องมดกับมาเหมาแบบยกแผงเลยพี่น้องเหมาแจกญาติพี่น้องที่มาร่วมงานยกเสาเอกเสาโทในมือนี้นะครับผมนี่ครับก็แจกกันทุกคนที่มาร่วมงานเลยคนละหนึ่งใบหนึ่งชุดนะครับทางใดกาอวยพรให้น้องมดนะครับมีชัยสิทธิโชคโลกอย่ามีอย่างไกลไผลายให้ห่างหนีเด้อนะครับคิดที่เหตุการณ์ต่างหากินกะให้คองสุขสิบสางทางบ้านอยู่เย็นอายุนั่นยืนยาวมันพันปีบ่มีขาดวาสนาพี่น้องให้เจริญพุ่งคู่สุคนนะครับอวยพรให้น้องมดเดี๋ยวตัวเลขนะครับดอลลาร์สิขึ้นให้เบิ่งเทิงหน้าจอพี่น้องนะครับของเจแดงเลขไม่มีที่มาผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับโชคดีพี่น้องนะครับเพราะว่าเจแดงเพิ่งจะบอกช่องดอลลาร์ช่องแรกก่อนหมู่เลยนะครับ สำหรับเลขไม่มีที่มาเนาะพี่น้องเนาะคันอยากเบิ่งคลิปเต็มเจ๊แดงบอกว่าเข้าไปเบิ่งในช่องเจ๊แดงได้ มีอีกสองคู่นะครับที่เจ๊แดงยังทันได้บอกในคลิปดอลลาร์นะครับผมสามารถเข้าไปเบิ่งไปชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ